สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องมีนา Channel นะคะ จะพาดอกอะไรเอ่ย ดูสิคะเพื่อนๆ เป็นดอกไม้จิ๋วที่สุดเท่าที่มีนา Channel เคยเห็นมาเลยนะคะ ที่เรามีมานะคะนี่นะคะ ดูดอกนะคะ เดี๋ยวจะให้โค้ดใกล้ๆนะคะ อึ๊บ กล้องไม่โค้ดนะคะ นี่เห็นไหมคะ น่ารักมากเลยค่ะ จุ๋มจิ๋มมากเลยนะคะ ดอกเล็กนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ เป็นดอกสีขาวด้วยนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีนา Channel อยากได้มากๆมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนนะคะ บังเอิญไปร้านต้นไม้ประจำค่ะ เราก็เลยถามเขาว่าพอดีเห็นดอกสีขาวจิ๋วๆนี่เขาออกมานะคะ เราก็เลยถามเขาว่า เอ๊ะ อันนี้ดอกอะไรคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่โค้ดใกล้ๆอีกทีเห็นไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะ เขาบอกเราว่า เป็นดอกหญ้าหวาน อ้าว เราก็เลยถามว่า อ๋อ อันนี้ต้นหญ้าหวานเหรอคะ เขาบอกว่าใช่แล้วนะคะ แต่ว่าลักษณะต้นของน้องอย่างเพื่อนๆเห็นเห็นไหมคะ ก็จะแบบออกจะโทรมๆนิดนึงเนาะ แต่ว่าโอ้โห เป็นอะไรที่เป็นของมีค่าสำหรับเราเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราหามานานแล้วนะคะ หญ้าหวานนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ โทรมไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามา ปรับเปลี่ยนกระถางนะคะ ตัดแต่งทรงพุ่มเขานะคะ ใส่ปุ๋ยบำรุงนะคะก็เลยแบบเป็นความโชคดีของมีนา Channel ค่ะ ที่ได้ทั้งต้นหญ้าหวานแล้วก็ได้เห็นดอกหญ้าหวานน่ารักน่ารักด้วยนะคะเพื่อนๆ หญ้าหวานเนี่ยก็มีคุณสมบัติ ทางโภชนาการหลายอย่างนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ เป็นเบาหวานแล้วก็แบบว่า ไม่ทานน้ำตาลเนาะ มีนา Channel ลองชิมดูแล้วนะคะเพื่อนๆ ใบเขาเนี่ยค่ะหวานมากเลยนะคะหวานติดลิ้นเลยค่ะ เขาบอกว่าบางทีอะค่ะ เราเอาไปตากแห้งได้นะคะ หรือว่าบางคนก็เอาไปสกัดทำยานะคะ ทำแบบว่าที่แบบเป็น ใช้แทนน้ำตาลนะคะ สำหรับที่พวกที่เขารับประทานคีโตนะคะ ก็น้ำตาลหญ้าหวานนะคะ แต่ว่าอันนี้มีนา Channel ก็จะเอามาทำกับข้าว หรือว่าเอามาใส่กับกาแฟค่ะ เพราะว่าลองชิมเขาแล้วนะคะ ว่าแบบดอกเขาหวานจริงๆค่ะ ไม่ใช่ดอกสิคะ ใบค่ะ หวานจริงๆค่ะเพื่อนๆ หวานติดลิ้นเลย แล้วข้อสำคัญนะคะ เขาขยายพันธุ์ไม่ได้ยากนะคะ แล้วก็เลี้ยงดูไม่ได้ยากด้วยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ร้านต้นไม้อะค่ะ เขามีต้นไม้หลายชนิดเนาะ เขาก็อาจจะดูแลไม่ทั่วไม่ทั่วถึงนะคะ โอ้โห มีนา Channel แบบดีใจมากเลยค่ะที่ได้น้องมานะคะ เพราะว่า หามานานแล้วค่ะ ต้นหญ้าหวานเนี่ยค่ะ มาเจอที่ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวมีนา Channel นะคะ จะพาไปรีวิวร้านนะคะ ออยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ซื้อดอกไม้ที่แบบว่าต้นไม้ราคาไม่แพงเลยค่ะเพื่อนๆ มีนา Channel ได้ต้นหญ้าหวานค่ะ มาในราคา ยี่สิบ บาทนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ โห เดี๋ยวเรามา ปรับปรุงแต่งเขาขยายกระถางนะคะ ก็ได้สมุนไพรมาอีกหนึ่งชนิดค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ก็เลยพาน้องหญ้าหวานนะคะ มาอวดเพื่อนๆนะคะ พร้อมทั้งดอกน้องด้วยนะคะ ที่สวยงามน่ารักนะคะ นี่นะคะจะให้โค้ดใกล้ๆ เพราะว่า ชอบมากเลยค่ะ กล้องขาโค้ดหน่อยนะ ไม่โค้ดเลย โค้ดหน่อยจ้า อ่าโค้ดแล้วอ้อยอ้อ นี่นะคะ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ กับต้นหญ้าหวาน แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ จะมาเปลี่ยนกระถางแล้วก็บำรุงต้นน้อง repotting น้องนิดนึงนะคะ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ กับต้นหญ้าหวานค่ะ สวัสดีค่ะ